อันนี้คือวิ่งเร็วสุดของเก่า ไอ้โก้
เขาอู้กันในห้องท่านอย่า อ้อยได้ยินแล้วก็ขนลุก
ใช่ น้องเก้าอ่านเก่ง อ่านว่าอะไรลูก เก่งมากครับ อ๋อ บ้านคุณหมอ
น่าตัดใจเลยพ่อ พ่อกลับบ้านก่อนได้เลย ไปเอามอไซค์มาให้เป็นของจริงเลยนะ ไม่เลิกมุกละ
อันนี้คือเหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอครับ
นะ
ให้พ่อกลับบ้านก่อน เอามอไซค์มารับเหรอ
ไม่น่าตัดสินใจมาเลยใช่ไหม
เร็วเร็วเร็ว